ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลาทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ อีกเช่นเคยนะฮะ ทางช่อง BlackFin วันนี้เราอยู่กับน้องเบียร์นะฮะ เช้านี้หนาวมาก
หนาวมากครับ
หนาวอย่างนี้เราต้องมาตีปลาอะไรครับ
กระสูบครับ
ไง ตีกระสูบนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่
เมืองวะ
เมืองวะนะครับ สันทรายนะฮะ นี่ครับ เป็นคลองเล็กๆนะฮะแต่ดู
ของเล็ก
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีปลากระสูบหรือเปล่านะ
ติดตามชมครับ
ครับ ฝากติดตามรับชมนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปชมกันครับผมนี่ก็ได้ อืม เอาอะไรดี ป๊อปก่อนไหม ป๊อปก่อนนะ ป๊อปมันใหญ่ไปว่าเฮ้ย
อืมเดี๋ยวอ่านมีตัว
ตัวใหญ่อะเนาะ
ไม่ เดี๋ยวผมลงฝั่งนู้นเหรอ
เออ ลึกป่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้นะ เฮ้ย โดนจริงว่ะไอเบียร์ แน่นอน ไอเบียร์โดนแล้วครับ น้องเบียร์โดนแล้วกระสูบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจอดยังไงแหละ
โอ้โห แน่นอน โชว์ แหม มาแน่นอนเว้ย
เจ้าหรือมัน ที่หินที่ทรายมันไหลไปกับน้ำเลย
ว่าไปเลย สปูนนี่ถ้าจะไม่เป็นท่าเลยว่ะ
ฮะ
สปูนเนี่ย
ทำไม
ไม่แดก
แดงอะ แต่นี่มาเดินน้ำไหลนี่พออันนี้ เนี่ยกล้องเนี่ย หยอดไปเลย
หยอดเลย
หน้าตีป๊อปเลยหน่อย
อืม
หนึ่งสองสี่รอรอนะ รีวิว
ลองตีป๊อปดีกว่าเว้ย มันเป็นคุ้งน้ำใหญ่
พี พี บายโฟ มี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 ความ
โอ้ แบบโดนตัวเดียวแอดแอดตัวใหญ่ๆหน่อย
หรือว่าแบบนี้ตัวใหญ่ขึ้นมา
น่าจะมีอยู่นะ มันขึ้นถึงหรือเปล่าประเด็น
ดี ตัวไม่กับกัดเนาะ
อืม
เช็คเบรกไว้เรียบร้อย หูว่าพี่ผมว่ามัน
ฮะ
หูว่ามันใช่
พูดอะไรวะ แล้วทำไมดินนี้มันจะเป็นกองอย่างนี้วะทำไมไม่หายไปวะ ลึกป่ะน้ำนี่ อุ๊ยกัดไม่โดน เออ ตรงฝายเนี่ย กัดแน่นมาก เฮ้ยมาติด เอ๊ะ ขึ้นกัดเลยอ่ะ จะได้หรือจะไม่ได้ ตัวใหญ่นะฮะ ขยะเยอะชิบหาย ฮะ หายเลย โอ้ ไม่กัด แต่ตรงที่มันกัดอะมีสวะเยอะ ยึด หายเลย อุ้ยโดนแล้วเบียร์ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ เบียร์แล้วติด ติดหญ้านะฮะโอ้ยมาแล้วกระสูบ ตัวแรกของผมนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ยตัวอ้วนปึ๊บเลย โดน
ตัวใหญ่
กัดป๊อปเต็มเต็ม
โอเคนะฮะก็โดนแล้วนะครับผม ตัวแรกของผมนะฮะกระสูบ สายกัดป๊อปหลายทีมากกัดไม่โดน โอ้โห นี่ เช้านี้ครับมากับน้องเบียร์ครับได้เรื่องเลยครับกระสูบตัวใหญ่หน่อยมีไซส์นะฮะฮะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหแน่นอน กระสูบฝายหลังบ้านนะครับ เมืองวะนะครับ สันทรายนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับผม เดี๋ยว โอ้โห แน่นอน โอเค ไปถ่ายรูปกันตั้งขึ้น ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับคลิปเช้านี้กับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ในการตีกระสูบกับผมกับน้องเบียร์นะฮะ ก็ผลรวมก็ได้ไปคนละตัวนะครับ ผมได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งน้องเบียร์ได้ตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะ ก็น้ำมาใหม่นะฮะ ก็เวลาผมตีน้อยฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปพบกันที่หมายกระสูบอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาอีกนะครับผมฝากขอบคุณครับในการรับชมทุกท่านนะครับผม ครับ สวัสดีครับ